กาญจนบุรี ขีดเส้นตาย ผบ.กะเหรี่ยง DKBA พญาตองซู แถลงครั้งที่สอง เร่งปราบปรามจีนเทา ขีดเส้นให้ออกวันที่ ยี่สิบแปด นี้ หวั่นเศรษฐกิจพัง ให้พี่น้องประชาชนกลับมาอยู่อย่างมีความสุขเหมือนเดิม จากกรณีที่รัฐบาลไทย ตัดไฟฟ้า น้ำ ระบบสื่อสาร รวมถึงน้ำมันเชื้อเพลิง ห้า จุด ที่ต้องดำเนินการทันที ไม่ให้ส่งออกไปประเทศเมียนมา เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เป็นเวลา ห้า คืน หก วัน เพื่อตัดช่องทางของกลุ่มจีนเทาหรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่ระบาดหนักอยู่ชิดแนวตะเข็บชายแดน ภาคตะวันตกของประเทศไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ออกแถลงการณ์ของกองทัพกะเหรี่ยงประชาธิปไตย DKBA ลำดับที่สอง แถลงการณ์ยุทธศาสตร์ที่ วงเล็บ หนึ่งทับสองห้าหกแปด หนึ่งสามแปดหก สองห้าหกแปด หนึ่งสามแปดหก เก้า กุมภาพันธ์ ประกาศถึงชาวเจดีย์ตีสุพญาตองซู หนึ่ง เพื่อต่อสู้กับการฉ้อโกงเงินตราออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย และการพนันออนไลน์ บริเวณชายแดนไทยเมียนมา รัฐบาลไทยได้ตัดการส่งออกไฟฟ้าและเชื้อเพลิง ไปยังเมืองชายแดนรวมถึงเมืองพระโพธิสัตว์ ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง เป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่รัฐบาลไทยได้ตัดการส่งออกไฟฟ้าและเชื้อเพลิง และชาวเจดีย์กำลังประสบกับความเสียหายทางเศรษฐกิจและสังคม ที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าดับ สาม จีนเข้าเมืองเจดีย์สามองค์และขายอาหารอย่างผิดกฎหมาย ชาวจีนที่ทำงานในคาสิโนและห้องเล่นเกม ได้รับคำสั่งให้ออกจากเจดีย์สามองค์โดยเร็วที่สุด ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะดำเนินการอย่างมีประสิทธิภาพ สี่ ดังนั้นกองทัพกะเหรี่ยงประชาธิปไตย DKBA เพื่อป้องกันการฉ้อโกงเงินออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย และธุรกิจการพนันออนไลน์ ไม่ให้เข้ามาดำเนินการในเมืองปาโกตูซู และเพื่อให้มั่นใจว่าไฟฟ้าและเชื้อเพลิง จะได้รับการฟื้นฟูโดยเร็วที่สุดจากฝั่งไทย ลำดับที่สอง ตามยุทธศาสตร์ เราจึงแจ้งและประกาศให้ชาวปาโกตีซูทราบด้วยความเคารพว่า เราจะพยายามอย่างเต็มที่ ลงนาม พันเอกซออึน เอวัน หัวหน้านักยุทธศาสตร์ลำดับที่สอง ยุทธศาสตร์เพื่อประโยชน์ของกองทัพกะเหรี่ยงประชาธิปไตย DKBA ผู้สื่อข่าวเฉพาะกิจ รายงานเพิ่มเติมจากการสังเกตการณ์ ประชาชนชาวอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมาเริ่มปรับตัวได้โดยเฉพาะวันนี้ได้มีไฟแสงสว่างจากโซลาร์เซลล์เพิ่มมากขึ้นตามบ้านเรือนประชาชน ตลอดสองข้างทาง ประชาชนได้ไปซื้อหาระบบไฟโซลาร์เซลล์ในตัวจังหวัดมะระแมง เป็นจังหวัดใหญ่อันดับที่สามของประเทศเมียนมา ซึ่งห่างออกจากอำเภอพญาตองซู หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ส่วนด้านเชื้อเพลิงพลังงานยังขาดแคลน และรอความหวัง ศุลกากรสังขบุรี ยังเปิดให้บริการทำพิธีการนำเข้าและส่งออก บริการผู้ประกอบการตามปกติ เน้นเรื่องการนำน้ำมันเข้าไปกับอุปกรณ์ที่ต้องห้ามเด็ดขาด ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน